เสน่ห์ไม่ใช่เรื่องของหน้าตา หรือบุคลิกที่ดูดีเพียงอย่างเดียว แต่คือพลังบางอย่างที่ทำให้คนอยากเข้าใกล้ เชื่อใจ และเปิดใจให้เราโดยไม่รู้ตัว นักจิตวิทยามองว่าเสน่ห์ระดับสูง High Level Charisma มักเกิดจากคุณภาพภายในมากกว่าภายนอก และนี่คือองค์ประกอบที่คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยมี แต่สามารถพัฒนาได้ เคยไหม เจอบางคนที่ไม่ได้พูดเยอะ ไม่ได้แต่งตัวหวือหวา แต่กลับทำให้เราหันไปมองซ้ำโดยไม่รู้ตัว หรือบางทีเพียงแค่เขาเดินเข้ามาในห้อง บรรยากาศก็เปลี่ยน โดยที่เขาแทบไม่ได้ทำอะไรเลย เสน่ห์แบบนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ และไม่ได้เกิดจากหน้าตาหรือบุคลิกภายนอกเท่านั้น แต่มันคือพลังเงียบที่มาจากคุณภาพภายใน สิ่งที่คนส่วนใหญ่มองไม่เห็น แต่สัมผัสได้ จิตวิทยาเรียกเสน่ห์ประเภทนี้ว่า เสน่ห์ระดับสูง High Level Charisma เสน่ห์ที่ไม่ได้มีกันทุกคน แต่สร้างความประทับใจได้ลึกและยาวนานกว่าที่คิด แล้วเสน่ห์แบบนี้เกิดจากอะไร อะไรที่ทำให้บางคนดูน่าเชื่อถือ ดึงดูด และมีแรงดึงดูดใจโดยไม่ต้องพยายาม มาดูกันว่าเสน่ห์ระดับสูงตามหลักจิตวิทยาประกอบด้วยอะไรบ้าง 1. ความนิ่งมั่นคงทางอารมณ์ emotional stability คนที่รับมือสถานการณ์ได้ดี ไม่หวั่นไหวง่าย จะสร้างความรู้สึกปลอดภัยให้คนรอบข้าง เสน่ห์ของความนิ่งคือ เมื่อเราควบคุมอารมณ์ได้ คนอื่นจะเชื่อมั่นว่าเราเชื่อถือได้ และไม่รู้สึกเหนื่อยเวลาพูดคุยด้วย ความนิ่งและมั่นคงทางอารมณ์ กลายเป็นคุณสมบัติที่หาได้ยากขึ้นเรื่อยๆ และเพราะมันหายากนี่เอง ความนิ่งจึงกลายเป็นเสน่ห์ระดับสูงที่สะดุดตาโดยไม่ต้องพยายาม ความนิ่งไม่ใช่ความเย็นชา แต่คือการเลือกตอบสนอง หลายคนเข้าใจผิดว่าคนที่นิ่งคือคนไร้อารมณ์ แต่ในเชิงจิตวิทยา ความนิ่งคือภาวะที่เราสามารถแยกความรู้สึกออกจากการกระทำได้ เราอาจโกรธ เศร้า โมโห หรือสับสนเหมือนใครๆ แต่เราไม่รีบตอบสนอง และไม่ให้ความรู้สึกควบคุมตัวเอง นี่คือระดับของความฉลาดทางอารมณ์ หรือ EQ ที่สูงมาก ซึ่งสะท้อนถึงวุฒิภาวะและความมั่นใจภายใน ความมั่นคงทางอารมณ์ คือพื้นที่ปลอดภัยของคนรอบข้าง ผู้คนมักถูกดึงดูดโดยคนที่นิ่ง เพราะพวกเขาให้ความรู้สึกมั่นคง เหมือนสามารถวางใจได้ว่า ความสัมพันธ์จะไม่ถูกพายุของอารมณ์ฉับพลันทำลาย พูดง่ายๆ คือ คนที่นิ่งไม่ทำให้เราต้องคาดเดาว่า วันนี้เขาจะอารมณ์แบบไหน นี่คือหนึ่งในคุณสมบัติที่สร้างแรงดึงดูดทางสังคมอย่างมหาศาล เสน่ห์ที่มาจากการควบคุมภายในมากกว่าควบคุมภายนอก จิตวิทยาอธิบายว่า คนที่นิ่งมักมี internal locus of control หรือความเชื่อว่าชีวิตอยู่ในกำมือของตัวเอง ไม่ใช่สภาพแวดล้อมภายนอก คนแบบนี้เผชิญปัญหาได้ดี เพราะไม่ถูกลากไปลากมาด้วยสถานการณ์ คนที่มั่นคงทางอารมณ์ จึงดูมีอำนาจโดยไม่ต้องใช้อำนาจ มันเป็นเสน่ห์เงียบๆที่ทำให้คนรอบข้างรู้สึกถึงพลังของเขาได้ทันที ความนิ่งทำให้การตัดสินใจเฉียบคมขึ้น อารมณ์เปรียบเสมือนคลื่น สวยงามแต่แปรปรวน เมื่อเรานิ่งพอ เราจะเห็นท้องทะเลจริง ๆ ใต้คลื่นนั้น มุมมองชัดขึ้น การตัดสินใจดีขึ้น และมักไม่เสียใจทีหลัง นั่นคือเหตุผลที่คนสองประเภทนี้มักถูกมองว่าสุขุม มีเสน่ห์ น่าเชื่อถือ และมีคุณภาพในการเป็นผู้นำ ทำไมความนิ่งถึงเป็นเสน่ห์ระดับสูง เพราะมันบอกว่าเราปลอดภัยในตัวเอง เราไม่รีบร้อนที่จะพิสูจน์อะไร เรารู้คุณค่าของตัวเอง เราไม่ให้ใครหรืออะไรควบคุมจิตใจเราได้ง่าย คุณสมบัติเหล่านี้ทำให้คนรู้สึกอยากเข้าใกล้ แม้ว่าเราจะไม่ได้พยายามดึงดูดก็ตาม วิธีฝึกความนิ่งและมั่นคงทางอารมณ์ หยุดก่อนตอบสนองเสมอ สังเกตอารมณ์โดยไม่ตัดสิน ฝึกหายใจลึกๆ ช้าๆ เมื่อรู้สึกหวั่นไหว กลับไปหาตัวเองเมื่อรู้สึกสับสน ไม่ใช่รีบหาความเห็นจากคนอื่น เลือกสิ่งที่ควบคุมได้ และปล่อยสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ ฉะนั้น ความนิ่งมั่นคงทางอารมณ์ ไม่ใช่สิ่งที่คนเราทุกคนมีตั้งแต่เกิด แต่เป็นทักษะที่คนเพียงบางคนเท่านั้นเลือกฝึกจนได้มา และนั่นทำให้มันเป็นเสน่ห์ที่ทรงพลัง แตกต่าง และโดดเด่นอย่างยิ่ง ในโลกที่โกลาหล คนที่นิ่งคือคนที่เปล่งประกายที่สุด โดยไม่ต้องออกแรง 2. ความมั่นใจแบบไม่โอ้อวด Quiet confidence ไม่ต้องพูดว่าเก่งแค่ไหน แต่ท่าทีสบายๆทว่ามั่นคงทำให้ดูน่าดึงดูดมากกว่าคนที่พยายามโชว์เกินเหตุ จิตวิทยาชี้ว่า คนที่มั่นใจจริงจะไม่แข่งขันกับใคร แต่แข่งกับตัวเองเป็นหลัก ความมั่นใจแบบเงียบๆ กลับโดดเด่นขึ้นมาอย่างน่าประหลาดใจ ไม่ใช่เพราะพวกเขาพยายามสร้างภาพลักษณ์ใด ๆ แต่เพราะพวกเขาไม่จำเป็นต้องอวด และนั่นเองคือเสน่ห์ระดับสูงที่หาได้ยากในสังคมปัจจุบัน ความมั่นใจที่มาจากข้างใน ไม่ใช่เสียงชมจากข้างนอก จิตวิทยาอธิบายว่า คนที่มั่นใจจริง ๆ มักมี self esteem แบบมั่นคง ซึ่งเกิดจากการรู้คุณค่าของตัวเอง โดยไม่ต้องรอการยืนยันจากคนอื่น พวกเขาไม่ต้องอวด เพราะลึกๆเขารู้ว่าตัวเองเป็นใคร และมีอะไรอยู่แล้ว ความมั่นใจนี้จึงไม่ผันผวนตามคำชม หรือสั่นคลอนจากการวิจารณ์ง่ายๆ เสน่ห์ของคนที่ไม่ต้องประกาศตัว แต่คนกลับสังเกตเอง ความมั่นใจแบบไม่โอ้อวด เปล่งประกายผ่านการกระทำเล็กๆ วิธีเดิน น้ำเสียงขณะพูด การมองตาที่นิ่งและอ่อนโยน ท่าทีที่ไม่รีบพิสูจน์ตัวเอง คนแบบนี้ไม่ต้องพูดว่า ฉันเก่ง แต่คนรอบข้างกลับรู้สึกได้เอง นี่คือเสน่ห์ที่เป็นธรรมชาติและทรงพลังที่สุด ไม่แข่งขันกับใคร เพราะรู้ว่าคู่แข่งของตัวเองคือ ตัวเองเมื่อวานนี้ คนที่มั่นใจอย่างเงียบๆ มักโฟกัสการเติบโตส่วนตัว มากกว่าการเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่น พวกเขาเข้าใจว่าการเปรียบเทียบไม่ช่วยให้ชีวิตดีขึ้น พลังของพวกเขาจึงมาจากภายใน ไม่ใช่จากการพยายามชนะใคร ยอมรับข้อบกพร่องของตัวเองได้ โดยไม่รู้สึกด้อยค่า ความมั่นใจที่แท้จริงไม่ใช่การทำตัวสมบูรณ์แบบ แต่คือรู้ว่าตัวเองไม่สมบูรณ์แบบก็ยังมีคุณค่า คนที่ซื่อสัตย์กับข้อบกพร่องของตัวเอง สามารถเรียนรู้ เติบโต และรักตัวเองได้ในแบบที่เป็น ทำให้พวกเขามีมนุษยธรรม เข้าถึงง่าย และจริงใจ ความมั่นใจที่ไม่โอ้อวดทำให้คนรู้สึกปลอดภัย จิตวิทยาความสัมพันธ์พบว่า คนที่มั่นใจอย่างสงบทำให้คนอื่นรู้สึกต้องการน้อยลง และพึ่งพาความรักจากผู้อื่นน้อยลง พวกเขาให้พื้นที่ ปล่อยให้คนอื่นเป็นตัวเอง และไม่สร้างแรงกดดัน นี่คือเหตุผลที่คนรอบข้างรู้สึกสบายใจ อบอุ่น และอยากอยู่ใกล้เขาโดยไม่รู้ตัว ทำไมเสน่ห์นี้ถึงหาได้ยาก เพราะมันต้องการทั้งการรู้จักตัวเอง การยอมรับตัวเอง วุฒิภาวะทางอารมณ์ พลังภายในที่มั่นคง สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่สิ่งที่จะสร้างได้ด้วยภาพลักษณ์ หรือโพสต์ในโซเชียลแต่ต้องเกิดจากการเติบโตภายในอย่างแท้จริง วิธีพัฒนาความมั่นใจแบบไม่โอ้อวด ตั้งเป้าหมายเพื่อตัวเอง ไม่ใช่เพื่อพิสูจน์ให้ใครเห็น พูดให้น้อยลง และให้การกระทำเป็นตัวพิสูจน์ ฝึกยอมรับการวิจารณ์โดยไม่มองว่ามันลดคุณค่า ไม่เปรียบเทียบตัวเองกับใคร ภูมิใจในความพยายามมากกว่าผลลัพธ์ ความมั่นใจแบบไม่โอ้อวด คือเสน่ห์ที่งดงามที่สุด เพราะมันมาจากความจริงใจ ความมั่นคงภายใน และการรู้คุณค่าของตัวเองอย่างแท้จริง คนที่มีเสน่ห์แบบนี้ไม่จำเป็นต้องดึงดูดใคร ผู้คนจะถูกดึงดูดเข้ามาเองโดยธรรมชาติ 3. ฟังอย่างลึกซึ้ง Deep listening หลายคนได้ยิน แต่ไม่รับฟัง เสน่ห์ระดับสูงมาจากการตั้งใจฟัง เข้าใจและตอบสนองอย่างมีสติทำให้คนรู้สึกว่า เราเป็นคนที่เขาไว้ใจได้จริง ๆ การฟังอย่างลึกซึ้งกลายเป็นทักษะที่หาได้ยากจนน่าตกใจ และเพราะมันหายากนี่เอง การฟังจึงกลายเป็นเสน่ห์ระดับสูง แบบที่ไม่ต้องใช้คำพูดสักคำเดียว ก็ทำให้คนรู้สึกดีได้อย่างลึกซึ้ง การฟังอย่างลึกซึ้งคือ การให้พื้นที่มากกว่าการได้ข้อมูล ในเชิงจิตวิทยา การฟังแบบลึก deep listening คือการฟังด้วยใจ ฟังเพื่อเข้าใจ ไม่ใช่ฟังเพื่อตอบโต้ มันคือการอนุญาตให้ผู้อื่นได้เป็นตัวเองเต็มที่ โดยไม่ถูกขัด ไม่ถูกตัดสิน ไม่ถูกเร่งสรุป ความรู้สึกปลอดภัยแบบนี้ คือสิ่งที่ผู้คนโหยหามากที่สุดในความสัมพันธ์มนุษย์ ผู้ฟังที่ดีทำให้คนรู้สึกว่า ฉันมีคุณค่า ความจริงทางจิตวิทยาคือ มนุษย์ต้องการการยืนยัน validation มากกว่าการแนะนำ เมื่อเราเจอใครสักคนที่ฟังเราจริง ๆ ไม่ใช่เพียงแค่รอคิวพูด เราจะรู้สึกได้ทันทีว่า เราสำคัญ ความคิดของเรามีความหมาย อารมณ์ของเราได้รับการยอมรับ นี่คือเสน่ห์ที่ไม่ต้องพยายาม แต่สัมผัสได้ชัดเจน คนที่ฟังลึกมักมีความฉลาดทางอารมณ์สูง การฟังแบบลึกต้องการความนิ่ง ความอดทน และการรับรู้อารมณ์ทั้งของตัวเองและผู้อื่น คนที่ฟังใครได้โดยไม่รู้สึกต้องรีบแทรก มักมีความมั่นคงภายในสูง รู้ว่าตนเองไม่จำเป็นต้องแสดงตัวเหนือกว่า พวกเขาเป็นผู้ที่เข้าใจมากกว่าตัดสิน และนั่นคือคุณสมบัติที่ทั้งหายากและมีเสน่ห์มาก ความเงียบของคนฟังลึกไม่ใช่ความว่างเปล่า แต่คือความใส่ใจ ความเงียบระหว่างการสนทนามักทำให้หลายคนรู้สึกอึดอัด แต่สำหรับคนที่ฟังลึก ความเงียบคือพื้นที่ให้ผู้พูดเรียบเรียงความรู้สึกของตัวเองได้ มันเป็นสัญลักษณ์ของการเคารพและการให้ความสำคัญ จึงไม่น่าแปลกใจที่มักจะมีคนเปิดใจมากขึ้น เมื่ออยู่กับคนที่ฟังอย่างแท้จริง
4. เป็นตัวเองอย่างแท้จริง Authenticity คนที่ไม่เสแสร้ง ไม่ปรุงแต่งจนเกินไป มักดึงดูดใจแบบเป็นธรรมชาติ เพราะสมองมนุษย์สามารถจับความไม่จริงใจได้อย่างรวดเร็ว การเป็นตัวเองจึงเป็นเสน่ห์ที่หาได้ยากที่สุดอย่างหนึ่ง การปรับตัวเพื่อให้ถูกยอมรับ และแรงกดดันให้เหมือนคนอื่น คนที่เป็นตัวเองอย่างแท้จริง กลับโดดเด่นขึ้นมา เหมือนลมหายใจที่สดใหม่ ไม่ใช่เพราะเขาแปลกกว่าใคร แต่เพราะเขาซื่อสัตย์กับตัวเองมากกว่าใคร และความจริงใจต่อจิตใจตัวเองนี่แหละ ที่กลายเป็นเสน่ห์ระดับสูงที่ไม่ใช่ทุกคนจะมี ความจริงแท้ดึงดูดมากกว่าความสมบูรณ์แบบ ในเชิงจิตวิทยา ผู้คนไม่ได้ถูกดึงดูดด้วยภาพลักษณ์ไร้ที่ติเท่ากับความเป็นจริง เมื่อเจอคนที่ไม่ฝืน ไม่เสแสร้ง ไม่ต้องยกฉากหน้ามาบังความกลัว เราจะรู้สึกเชื่อใจเขาได้ง่ายขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ การเป็นตัวเองอย่างแท้จริง คือการบอกโลกว่า ฉันโอเคกับตัวเองในแบบที่ฉันเป็น และนั่นคือเสน่ห์ที่ทรงพลังที่สุด คนที่เป็นตัวเองมีพลังจากภายใน inner strength การเป็นตัวเองไม่ได้ง่าย เพราะต้องผ่านทั้งความกลัวว่าจะไม่ถูกชอบ ความกลัวว่าจะผิดหวังใคร ความกดดันจากสังคม แต่คนที่เป็นตัวเองได้ คือคนที่เลือกความสบายใจ มากกว่าการทำให้ใครพอใจ พวกเขาจึงมีพลังที่เรียบง่าย แต่หนักแน่น เป็นพลังภายในที่ทำให้คนรอบข้างรับรู้ได้ทันที การเป็นตัวเองสร้างแรงดึงดูดแบบเป็นธรรมชาติ เสน่ห์ของความเป็นตัวเองอยู่ตรงที่มันไม่ต้องพยายาม เมื่อเราไม่แกล้งเป็นใคร เราจะกลายเป็นคนที่น่าดึงดูดที่สุด เพราะพลังของความจริงใจ มันส่งออกไปโดยไม่ต้องพูด คนแบบนี้มักมีออร่าที่เข้าถึงง่าย อุ่น และน่าอยู่ใกล้ เหมือนเราสามารถหายใจได้เต็มปอดเมื่ออยู่กับเขา ความเป็นตัวเองทำให้เราเลือกสิ่งที่เหมาะกับเราได้จริง คนที่ซื่อสัตย์ต่อตัวเองรู้ว่าตัวเองต้องการอะไร และอะไรไม่ใช่ จิตวิทยาบอกว่า คนที่รู้จักตัวเองลึกซึ้ง จะมีความพึงพอใจในชีวิตสูงกว่า เพราะเขาไม่เสียเวลาเติมเต็มคาดหวังของคนอื่น เขาเลือกคนที่เข้ากันได้จริง เลือกงานที่เหมาะจริง และสร้างความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพมากกว่า คนที่เป็นตัวเองจริง ๆ มักใจดีและไม่ตัดสินใคร เมื่อเรายอมรับตัวเองได้ เราจะยอมรับคนอื่นได้ง่ายขึ้น นี่คือเหตุผลที่คนจริงใจมักอบอุ่น และเป็นที่พักใจให้คนรอบข้าง เพราะพวกเขาไม่จำเป็นต้องแข่งขัน ไม่ต้องโอ้อวด ไม่ต้องปกปิด คนแบบนี้สบายตา สบายใจ และเพิ่มพลังบวกให้คนรอบข้างเสมอ ทำไมการเป็นตัวเองถึงหาได้ยาก เพราะมันต้องการทั้ง ความกล้าซื่อสัตย์กับความรู้สึก การยอมรับข้อบกพร่อง การไม่เต้นตามเสียงวิจารณ์ ความมั่นคงภายใน หลายคนเก่งในการสร้างภาพ แต่ไม่เก่งในการยอมรับใจตัวเอง จึงไม่แปลกที่คนที่เป็นตัวเองจริง ๆ จะมีค่ามากเหมือนของหายาก 5. มีพลังงานเชิงบวกแต่ไม่ปลอม Genuine Positivity ไม่ใช่ยิ้มตลอดเวลา หรือพูดอะไรบวกจนเกินจริง แต่คือการมองโลกด้วยสติ เห็นปัญหาแต่ไม่จมอยู่กับมัน พลังงานแบบนี้ทำให้คนอยากอยู่ใกล้เพราะรู้สึกสบายใจ ในยุคที่คำว่าพลังบวกถูกใช้พร่ำเพรื่อ บางครั้งจนรู้สึกฝืนหรือไม่จริงใจ ผู้คนเริ่มไวต่อพลังงานปลอมๆมากขึ้น ยิ้มที่ฝืนเกินไป คำปลอบที่ไม่มีความหมาย หรือทัศนคติที่ดูเหมือนดีแต่ไม่แตะหัวใจ เพราะอย่างนั้น พลังงานเชิงบวกที่จริง จึงกลายเป็นของหายาก และเพราะมันหายาก จึงกลายเป็นเสน่ห์ระดับสูงที่ทุกคนรู้สึกได้ทันทีเมื่อพบเจอ พลังบวกที่แท้จริงไม่ใช่การทำเป็นมีความสุขตลอดเวลา ในเชิงจิตวิทยา ความคิดเชิงบวกแบบสมดุล realistic positivity คือการยอมรับทั้งด้านดีและด้านแย่ของชีวิตโดยไม่หลีกหนี พลังบวกที่จริงไม่ปฏิเสธความเศร้า ไม่กลบเกลื่อนปัญหา และไม่บังคับใครให้คิดบวกสี่เพราะพลังบวกแบบนั้นคือการปิดกั้นอารมณ์ ไม่ใช่การเยียวยา คนที่มีพลังบวกจริง ๆ คือคนที่พูดได้ว่า มันยากนะ แต่ฉันเชื่อว่าเราจะผ่านไปได้ คนพลังบวกที่แท้จริงคือคนที่ยอมรับอารมณ์ตัวเอง หัวใจของพลังงานดีๆ ไม่ได้เริ่มจากคำพูด แต่เริ่มจากความซื่อตรงต่อความรู้สึก คนที่ยอมรับว่า เหนื่อยได้ เครียดได้ เสียใจได้ แต่ยังเลือกมองหาทางออกแทนที่จะจมอยู่กับความทุกข์ คือคนที่เปล่งพลังบวกออกมาอย่างเป็นธรรมชาติ ไม่ต้องฝืน ไม่ต้องสร้างภาพ พลังดีๆ ปลดล็อกความสบายใจในคนรอบข้าง เมื่อคุณอยู่ใกล้คนที่พลังงานดีอย่างจริงใจ คุณจะรู้สึกได้ถึงบรรยากาศที่ผ่อนคลาย ไม่ถูกตัดสิน ไม่ต้องเร่งให้ดีขึ้นทั้งที่ยังไม่พร้อม คนแบบนี้ทำให้เรารู้สึกปลอดภัยพอที่จะเป็นตัวเอง นี่แหละคือเสน่ห์ที่กระทบใจลึกยิ่งกว่าคำชมใด พลังบวกที่ไม่ปลอม คือผลลัพธ์ของความมั่นคงภายใน คนที่มั่นคงจากข้างในไม่จำเป็นต้องทำตัวสดใสตลอดเวลา แต่เขาจะมีความหวังแบบนิ่ง ๆ ทัศนคติเรียบง่าย และหัวใจที่ไม่หมดศรัทธาในชีวิต ความมั่นคงนี่แหละ ที่ทำให้คนรู้สึกว่า เขาเป็นเสาหลักทางอารมณ์ในสถานการณ์ยาก แม้ไม่พูดเยอะ แต่แค่อยู่ใกล้ก็รู้สึกดีขึ้นอย่างลึกลับ พลังบวกที่จริงมาจากความเมตตาไม่ใช่ความพยายาม หลายคนพยายามจะเป็นคนพลังบวกด้วยการยิ้มเยอะๆ หรือพูดทำดีๆ แต่พลังบวกที่แท้มาจากใจที่อ่อนโยนและหวังดีกับผู้อื่น ไม่ใช่เพื่อดูดี ไม่ใช่เพื่อให้ใครชอบ แต่เพราะเข้าใจความเจ็บปวดของมนุษย์ ความอ่อนโยนที่ผ่านการเข้าใจความทุกข์จะมีกลิ่นอายที่ต่างจากความหวังดีผิวเผิน ทำไมพลังบวกที่ไม่ปลอมจึงเป็นเสน่ห์ระดับสูง เพราะมันคือการผสมผสานกันระหว่างความจริงใจ ความอ่อนโยน วุฒิภาวะทางอารมณ์ การยอมรับด้านมืดของชีวิต คนแบบนี้หายาก เพราะเขาผ่านการเติบโตทางใจ ไม่ใช่แค่ท่องคำคม และเมื่อเราเจอ เราจะรู้สึกได้ทันทีว่า เขาแตกต่างจากคนทั่วไป
6. ทักษะการสื่อสารที่คมชัดแต่สุภาพ พูดตรงแต่ไม่ทำร้ายใคร ชัดเจนแต่ไม่ก้าวร้าว การสื่อสารแบบนี้ทำให้เราโดดเด่นเป็นผู้ใหญ่ที่เข้าใจตนเองและคนอื่น คมชัด เท่ากับรู้ว่าต้องการจะสื่ออะไร คนที่สื่อสารชัดเจนไม่ได้พูดเยอะ แต่พูดตรงประเด็น จิตวิทยาบอกว่าคนที่รู้ความต้องการของตัวเองจะสื่อสารได้ดี เพราะความคิดภายในไม่สับสน พวกเขาไม่อ้อมค้อมเกินเหตุ ไม่ใช้คำคลุมเครือ และไม่ทิ้งให้ใครต้องตีความผิด ความชัดเจนแบบนี้ทำให้คนรอบข้างรู้สึกสบายใจ เพราะเข้าใจได้ตั้งแต่ครั้งแรก สุภาพรู้จักเคารพทั้งตัวเองและคนอื่น ความสุภาพที่แท้จริงไม่ใช่การยอมคนอื่นไปหมด แต่คือการยืนหยัดในสิ่งที่ต้องการด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนและภาษาที่ให้เกียรติ นี่คือสิ่งที่จิตวิทยาเรียกว่า assertive communication การสื่อสารแบบมั่นใจแต่ไม่ก้าวร้าว คนที่ทำได้จะน่าดึงดูดมาก เพราะเขาสามารถพูดสิ่งยากๆ ด้วยวิธีที่ทำให้คนฟังยังรู้สึกดี การสื่อสารที่ดีสะท้อนความมั่นคงภายใน คนที่สื่อสารคมชัดและสุภาพได้ คือคนที่ไม่เร่งรีบพิสูจน์อะไร พวกเขามั่นใจพอจะพูดตรงๆ และนิ่งพอที่จะไม่ทำร้ายความรู้สึกใคร นี่คือสัญญาณของวุฒิภาวะทางอารมณ์ที่สูงมาก จึงไม่น่าแปลกที่คนแบบนี้มักเป็นที่เคารพ ฟังแล้วน่าเชื่อถือ และเป็นที่ปรึกษาในหลายสถานการณ์ ความคมชัดแต่สุภาพทำให้คนรู้สึกปลอดภัยและชัดเจน เมื่ออยู่กับคนที่สื่อสารแบบนี้ คุณจะไม่ต้องเดาใจ ไม่ต้องกังวลว่าจะถูกตำหนิแรงๆ ไม่ต้องกลัวว่าอีกฝ่ายซ่อนความรู้สึก ทั้งหมดนี้ทำให้เกิดความรู้สึกปลอดภัยทางอารมณ์ ซึ่งเป็นองค์ประกอบสำคัญในความสัมพันธ์คุณภาพดี นี่คือเหตุผลที่คนมีเสน่ห์มักสื่อสารแบบตรงไปตรงมา แต่ด้วยความอ่อนโยนเสมอ คนที่พูดดีทำให้เราเห็นความคิดดีอยู่ข้างใน ภาษาที่เรียบง่าย ชัดเจนและสุภาพ สะท้อนว่าคนคนนั้นคิดอย่างเป็นระบบ เคารพคนอื่น และรู้จักจัดการอารมณ์ตัวเอง ยิ่งภาษาดีพลังงานภายในก็ยิ่งดี ไม่มีการโอ้อวด ไม่มีเสียงดังกลบคนอื่น แต่มีคุณภาพในทุกถ้อยคำ ทำไมทักษะนี้ถึงหาได้ยาก เพราะต้องการทั้งความฉลาดทางอารมณ์ ความมั่นใจ การเคารพผู้อื่น การรู้จักตนเอง การฝึกสังเกตบริบท หลายคนพูดเก่ง แต่ไม่รู้วิธีพูดให้เข้าใจง่าย หลายคนสุภาพแต่ไม่กล้าพูดตรง แต่คนที่รวมทั้งสองด้านได้ กลายเป็นคนที่มีเสน่ห์อย่างโดดเด่น วิธีฝึกทักษะการสื่อสารที่คมชัดแต่สุภาพ พูดประโยคให้สั้นลง แต่เน้นให้ข้อมูลครบ ใช้น้ำเสียงที่มั่นคง ไม่แข็ง ไม่ตะคอก ใช้คำว่า ฉันรู้สึก มากกว่า เธอทำให้ เว้นจังหวะก่อนตอบเพื่อเลือกคำที่ดีที่สุด ซื่อสัตย์กับความต้องการของตัวเอง เคารพเส้นเขตของคนอื่นเสมอ ทักษะการสื่อสารที่คมชัดแต่สุภาพ เป็นมากกว่าแค่การพูดดี มันคือสัญญาณของจิตใจที่นิ่ง มีวุฒิภาวะ และคิดอย่างละเอียดอ่อน คนที่พูดได้อย่างชัดเจนและอ่อนโยนพร้อมกัน มักสร้างความสบายใจให้คนรอบข้าง และนั่นเป็นเสน่ห์ที่ยืนยาวกว่าใบหน้าสวยหรือคำพูดหวานหลายเท่า 7. ความลึกลับพอดี A touch of mystery ไม่จำเป็นต้องเปิดเผยทุกอย่างเกี่ยวกับตัวเอง การเก็บบางเรื่องไว้บ้างทำให้คนรู้สึกอยากรู้จักเราให้ลึกขึ้น จิตวิทยาเรียกว่า curiosity gap ช่องว่างที่ทำให้คนอยากค้นหาต่อ ความลึกลับที่ดีไม่ใช่การเก็บทุกอย่างไว้ แต่คือการเลือกเปิดในจังหวะที่ใช่ ในเชิงจิตวิทยา คนที่มีระดับการสงวนพื้นที่ส่วนตัวอย่างเหมาะสม หรือ healthy boundaries มักถูกมองว่าน่าค้นหา เพราะเขาไม่ได้เปิดทุกอย่างตั้งแต่แรก แต่ก็ไม่ปิดจนเข้าไม่ถึง เขาเผยให้พอดี มากพอให้รู้จัก แต่เหลือพื้นที่ให้คู่สนทนาอยากรู้จักต่อ คนลึกลับพอดีมีพลังสงบที่ทำให้คนรู้สึกอยากเข้าใกล้ ความลึกลับที่ไม่ทำให้คนอึดอัด คือความลึกลับที่เกิดจากความนิ่ง พวกเขาไม่รีบพูด ไม่รีบโชว์ ไม่รีบอธิบายตัวเอง ความนิ่งนี้มักสะท้อนความมั่นคงทางอารมณ์ และความมั่นใจในระดับลึก จึงไม่น่าแปลกที่หลายคนจะรู้สึกดึงดูด และอยากเข้าใกล้โดยไม่รู้เหตุผล เสน่ห์ของความลึกลับพอดีอยู่ที่การให้พื้นที่จินตนาการของผู้อื่นทำงาน มนุษย์มีธรรมชาติชอบเติมช่องว่าง และคนที่ไม่บอกทุกอย่างทำให้สมองของคนอื่น เริ่มการคาดเดา ในจิตวิทยาเรียกว่า information gap ช่องว่างของข้อมูลที่ทำให้คนสนใจมากขึ้น นั่นคือเหตุผลที่คนลึกลับพอดี มักเป็นคนที่ใครๆ ก็อยากรู้จัก อยากเข้าใจ และอยากใกล้มากขึ้นเรื่อยๆ พลังของความลึกลับพอดีเท่ากับ ความมั่นใจแบบเงียบๆ ความลึกลับแบบมีเสน่ห์มักมาจากคนที่ไม่รีบขอการยอมรับ ไม่รีบพิสูจน์ตัวเอง ไม่ต้องอธิบายทุกการกระทำนี่คือสัญญาณชัดเจนของคนที่มี esteem แข็งแรง เพราะคนที่มั่นคงจะไม่รู้สึกว่าต้องเปิดทุกอย่างเพื่อให้ถูกชอบ เขารู้ว่าคุณค่าของตัวเองไม่ได้ขึ้นกับความสนใจของใคร ความลึกลับพอดีทำให้การรู้จักกันมีชั้นเชิงและน่าติดตาม คนลึกลับพอดีจะไม่เปิดเผยทุกมิติของตัวเองในวันเดียว เขาเผยทีละชั้น ทีละช่วงเวลา ความสัมพันธ์จึงไม่รีบ ไม่โดดเด่นแบบฉาบฉวย แต่มีความลึกที่ค่อยๆ โตขึ้น เหมือนการเปิดหนังสือเล่มดี ทุกครั้งที่ได้รู้จักเพิ่มขึ้น คนฟังจะรู้สึกโชคดีเหมือนได้ของขวัญ ทำไมความลึกลับพอดีถึงเป็นเสน่ห์ระดับสูง เพราะมันต้องการทั้งการรู้จักตนเอง การควบคุมอารมณ์ ความมั่นใจที่ไม่ต้องโอ้อวด ความเข้าใจโครงสร้างความสัมพันธ์ การกล้าสงบนิ่งในโลกที่ชอบเสียงดัง คุณสมบัติเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องง่าย จึงทำให้คนแบบนี้โดดเด่นอย่างเป็นธรรมชาติ 8. มาตรฐานชีวิตที่ชัดเจน รู้ว่าตัวเองต้องการอะไร ยอมรับอะไรได้ และไม่ยอมรับอะไร คนที่มีขอบเขตชัดเจนดูมีคุณค่าในสายตาคนอื่นอย่างมาก เพราะมันสะท้อนว่าพวกเขาเคารพตนเอง 9. ความกรุณาที่ไม่ทำให้ตัวเองเสียเปรียบ Compassion with boundaries เป็นคนใจดีแต่ไม่ให้ใครเอาเปรียบ เสน่ห์แบบนี้ทำให้คนรู้สึกอบอุ่นและปลอดภัยไปพร้อมกัน 10. พัฒนาอย่างต่อเนื่อง Self growth mindset คนที่สนใจพัฒนาตัวเอง มี passion และอยากเป็นเวอร์ชั่นที่ดีกว่าในทุกวัน จะเปล่งพลังดึงดูดออกมาโดยธรรมชาติ พลังนี้สามารถรู้สึกได้แม้แต่ไม่ได้พูด เสน่ห์ระดับสูงคือพลังของคนที่จัดการตัวเองได้ดี ไม่ใช่การแต่งตัวสวยที่สุด พูดเก่งที่สุด หรือประสบความสำเร็จที่สุด แต่คือการเข้าใจตนเอง และปฏิบัติต่อคนอื่นด้วยความจริงใจและมั่นคง เสน่ห์ประเภทนี้หาได้ยาก แต่ใครๆก็ฝึกได้ เริ่มต้นด้วยการฝึกฟังตัวเอง แล้วเสน่ห์จะค่อยๆ ปรากฏขึ้นเองโดยไม่ต้องพยายาม